สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ เอายางน้ำดากกันพี่น้องยูทูบเบอร์เฮา ไปใส่น้อ
ร่วมบุญมาช่วยกัน ในช่วงที่เราชมมหรสพนะครับก็ จะทราบผลนะครับฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ
คลิปนี้เราอยู่กับ น้องอุ๋งอิ๋ง
ทางคณะหมอรำนะครับก็อยู่ระหว่าง การเช็คเครื่องเสียง
ป๊าดย่างออกมามีแต่คนเอิ้นอีหลาอีหลา
ระบบไฟนะครับ ระบบอุปกรณ์นะครับยังไม่
พู้นน่ะ สะออนหลายพ่อแม่แม่
ได้
FC
ตำแหน่งนะครับยังไม่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้นก็ในช่วงนี้ก็มาซื้อรางวัลมาซื้อสลาก กราบนิมนต์ครับพระครูพระ มานพนะครับพิธีกรเสียงดีเสียงหล่อครับกราบนิมนต์ครับ
ก็ขอขอบคุณเด้อ ทางนู้นยังไม่นี่ หรือคนละไม้นะ ยังไม่
มาจากอุบล
ไปสองพระเลย
อีหลามากราบ
อ๋อนี่ไง
หลวงพ่อ พี่น้อง
ก็ก่อนที่จะชมหมอลำเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะก็มาลุ้นรางวัลกันโยม ใบละ100 บาท100 บาทลุ้นรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งคืนนี้ มอเตอร์ไซค์ ราคาเกือบ 50,000 รางวัลที่สอง หกวัวหนึ่งตัว รางวัลที่สามทอง ทองคำสองรางวัล จับฉลากบนเวทีหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาโยม ถือว่าเป็นการมาทำบุญต่อ มาก่อบุญเพิ่ม มาเสริมบุญใหม่ เนาะ เกิดมาเป็นคนไทยชาวพุทธนี่ อย่างน้อย ได้มาร่วมด้วยช่วยกันโยม ทำบุญต่อก่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่ทุนทรัพย์สร้างอุโบสถ เป็นการสร้างโบสถ์โปรดพระ โบสถ์คือแม่พระ อุปัชฌายะคือพ่อก่อกำเนิดด้วยโยมเด้อ ไม่ว่าจะ ซื้อบัตรการกุศล ไม่ว่าจะลุ้นรางวัลมัจฉาพาโชค ทั้งทุกสิ่งทั้งมวลเพื่อเอาทุนทรัพย์ ไปต่อยอดในการสร้างโบสถ์ต่อไป วันนี้ ผู้คนมากมายเยอะแยะกันไปกันเพียโยม มาชม หมอลำอันดับต้นๆของเมืองไทย วันนี้ชมฟรีนะโยมนะ มักจะมีคำกล่าวว่าของฟรีไม่มีในโลก ที่วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางมีจริงๆโยม ชมฟรี ขอแค่น้ำจิตน้ำใจซื้อบัตร ลุ้นรางวัลหน้าเวทีหมอลำสาวน้อย เพชรบ้านแพงกัน ไม่ถูกไม่เป็นไรไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจโยม อย่างน้อย เราได้มีโอกาส มาทำหน้าที่ของการเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เขาบอกว่าหน้าที่ของคนคือการทำดี ส่วนหน้าที่ของผีคือการหลอก ถ้าไม่หลอกเขาไม่เรียกว่าผี มาเถอะ มาจับมาจอง มาลุ้นรางวัล100 บาท100 บาท1ใบ วันนี้จับฉลากบนเวทีหมอลำ ได้รับเกียรติจากน้องอุ๋งอิ๋งว่าอย่างนั้น เนาะ วันนี้ให้เกียรติกับคณะกรรมการบ้านตะกลาง จกรางวัลโยมเราเออจกรางวัลเนอะวันนี้ ใครได้รางวัลก็ดีใจกับเขาไป เราไม่ได้ไม่ต้องไปเสียใจโยม เราถือว่าเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ร่วมกับพี่น้อง ชาวบ้านตะกลาง หมู่บ้านช้างเนื่องในงานประเพณี บวชหน้าช้าง ปีนี้จัด3 คืนด้วยกัน คืนแรกเมื่อวันที่ 20 ก็มีมวย ศิลปะแม่ไม้มวยไทย มวยซุ่มเจอมวยสั่ง มวยดังเจอมวยเด่น จากช่อง7สี ช่อง3ช่อง5ช่อง9และช่องโจมหรือมวยนี่สุดยอดเลยนะ ชมภาพยนตร์หนังนันทวัน พอดีฝนตกชายยิงเรื่องเดียวเป็นสิบูเสียใจสจเสียใจ เมื่อคืน สุดยอดหมอลำเพลิน เนาะเพชรลำเพลินเมื่อคืนนะ โดยการนำของพรพิรุดี แต่คืนนี้สุดยอดหมอลำ เบอร์หนึ่งของเมืองไทย ยี่ของโลกอีเจ้าโยม นอกลำเพลินอย่างนี้บอก เบอร์หนึ่งของโลกเพราะประเทศนอกไม่มีหมอลำ <laughs> วันนี้มาชมกันนี่โอ้โห สุดยอด ขอบพระคุณพระคุณเจ้าเจ้าภาพโรงทานเด้อ พระครูพัชรธรรมจารคุณ โรงทานผัดหมี่จากโคราช เมืองย่าโมคนโคราช ขอบคุณพระสมุอธิพงศ์ เจ้าคณะตำบลหนองบอน นะเจ้าวัดวัดปิ่นทองเป็นเจ้าภาพ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เจ้าภาพไอศครีม โอ้ตอนนี้โยมมาลุ้นรางวัลเยอะแยะ มากมายคือเป๊กคือเปียนเลย เนาะ เที่ยฝากชื่อ เอาไว้เป็นทุนฝากนามสกุลเอาไว้เป็นทรัพย์ นะ ลุ้นโยมลุ้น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 คืนนี้ เวลาประมาณสัก4 ทุ่มโดยประมาณนะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจเด้อ แล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนโยมเนาะอพปร ชรบ ทุกหน่วยงานทั้งตำบลกระโพขอบคุณจากใจ ขอบคุณแทนคณะ เจ้าภาพ วันนี้ชมให้สนุกสนาน มาลุ้นรางวัลโยม เขาบอกว่าแข่งรถแข่งเรือแข่งกันได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้นะโยมเนาะ นี่รางวัลใหญ่อาจจะเป็นของคุณก็ได้ โอ้ได้ฟูกประโยม นี่จับฉลากสอยดาว มัจฉาพาโชคมีจักรยาน มีฟูก มีโอ้อะไรเยอะแยะไปกับเปลี่ยน เนาะ นี่ เดี๋ยวนี้ก็ชมเรื่อยๆชมฟรี ของฟรีมีในโลกคือวัดแจ้งสว่าง หมอลำระดับโลกโยม มาทำการแสดงจริงๆ แต่วันนี้ชมฟรีโอ้เองเอาบัตรหน่อยดิ นี่ ลุ้นกันลุ้นกัน รางวัลนี้อาจจะเป็นของพระก็ได้ เนาะ จริงๆนี่ พระก็ซื้อคนละรูปละ3 บาท3 บาท 5 บาทพระก็มีสิทธิ์ได้รถ มอเตอร์ไซค์เลย หมอลำก็มีสิทธิ์ พ่อค้าแม่ขายก็มีสิทธิ์ ตำรวจก็มีสิทธิ์วันนี้ ใครดีใครได้ แต่ เราไม่ได้แข่งขันกับใคร ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาทุกท่านทั่วหน้า ที่ได้มีจิตศรัทธาใจศรัทธาทุกทุนหน้ากัน การทำดี การทำบุญไม่มีการเลือกชนชั้นวรรณะ